พี่น้องจะมาเบิ่งปลา 40 บาท 40 30 พะนะพี่น้อง เราให้แล้วเบิ่งแน่พุ่นน่ะ 40 บาทพะนะ แม่แอมซื้อแหม แล้วเบิ่งแน่ เอาใส่อันกระจาดนำก็ได้อ้าย เพราะว่าข้อยเอากระจาดมา เออ ให้ยายลาวหมกไปวัด แล้วก็สิได้บุญนำกันคือว่านั่นล่ะ เอ้า ป๊าด มาซื้อเอาเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นได้ นี่ล่ะอยู่ทางไปอันบ้านโนนสวรรค์ บ้านโนนสวรรค์ค่ะพี่น้อง ลาวหาขึ้นสดๆเลยค่ะพี่น้อง แล้วเบิ่งแน่ เมิดนี่นะ 40 บาทว่าซั่น เจ้าคือสิกินจนเบื่อแล้วเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
<laughs> แล้วเบิ่งพี่น้อง ลาวกินจนเบื่อแล้วพะนะว่า เออ อุบาทว์อุพโลคัก แล้วเบิ่ง มีบ่ล่ะ แล้วเบิ่งแหน่ เทได้บ่อ้าย เบิ่งข่อยสิเทให้เจ้า เอา เออ เจ้ากรอบใส่นั่น เออ น่ะ โอ้ย ให้เจ้าได้บุญหลายๆเด้ออ้ายเด้อ ยายลาวเฮ็ดไปวัดอยู่ดอก เบิ่งแหน่พี่น้อง กระจาดละ 20 บาทเด้อนี่เด้อ มาเอาเด้อ ทางบ้านโนนสวรรค์บุญ เขาเจ้าหากันบึ้มๆอยู่พุ้น นั่นล่ะ
มีบ่ล่ะถุง
มีเท่านั้นแหล้ว
อันนี้เจียวแบงเดียว
เดี๋ยวสิเอาไปหาใส่ในนั่นดอก เอาเจ้าหามันหมานเด้ออ้ายเด้อ
รถ รถ รถ
ถือเอาไหม
มันถุงอีหยังเลยนะ ถุงขาวๆนะ